One News ตรงไปตรงมา
คุณผู้ชมครับเรื่องราวในวันนี้หลังจากที่ศาลจังหวัดเกาะสมุยมีคำพิพากษาในคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวบนเกาะเต่าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีแน่นอนครับก็มีปฏิกิริยาจากสื่อต่างประเทศตามมาเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับครอบครัวของโจทก์และฝ่ายจำเลยที่ได้มาร่วมฟังคำพิพากษาในวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
แม่ของเวลพิวหรือวินและซอรินหรือโซเรนจำเลยคดีฆาตกรรมบนเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีถึงกับร้องไห้โฮขณะเดินลงจากศาลจังหวัดเกาะสมุยภายหลังฟังคำพิพากษาของศาลให้ประหารชีวิตสถานเดียว เจ้าหน้าที่องค์กรสิทธิมนุษยชนต้องเข้าประคองและปลอบประโลมโดยยกเหตุผลว่านี่เป็นเพียงคำตัดสินของศาลชั้นต้นยังเหลือศาลอุทธรณ์และศาลฎีกาอีกสองศาลให้ต่อสู้ในข้อเท็จจริงถึงกระนั้นพวกเธอก็ยังคงร่ำไห้และไร้ซึ่งเรี่ยวแรงแม้แต่จะเดินไปขึ้นรถ ตรงกันข้ามกับครอบครัวของฮันนาวิกตอเรียวิตลิตและเดวิดมิลเลียมมิลเลอร์ที่อยู่ในห้องพิจารณาคดีด้วยกล่าวขอบคุณศาลที่ความเป็นธรรมแก่เดวิดและฮันนา
We, we believe that the result today represents justice for David and Hannah. David always stood up for justice, and justice is what has been delivered today. We respect this court and its decision completely.
ขณะที่นักสิทธิมนุษยชนที่เข้ามาร่วมทำคดีนี้ด้วยตั้งแต่ต้นยืนยันว่าจะร่วมต่อสู้คดีจนถึงที่สุดถึงชั้นศาลฎีกาและค่อนข้างมั่นใจว่าคดีนี้ศาลจะยกฟ้องจำเลยทั้งสองคน
Uh, we believe that the evidence presented at court uh, was full of holes, uh, was uh, incompetently collected, and we're expecting to appeal the decision all the way up to the Supreme Court, which we will do. And we're confident as a defence team that based on the rule of law and justice, this case has to be dismissed against the accused.
นอกจากปฏิกิริยาของครอบครัวและผู้เกี่ยวข้องแล้วคดีฆาตกรรมสองนักท่องเที่ยวบนเกาะเต่ายังได้รับความสนใจจากสื่อต่างประเทศต่างพากันตั้งคำถามต่อประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรมของไทยเช่นสำนักข่าว บี บี ซี ของอังกฤษพาดหัวข่าวโจมตีกระบวนการสอบสวนของตำรวจที่ทั้งบกพร่องสับสนและย้อนแย้งโดยเฉพาะการรวบรวมพยานหลักฐานและข้อกังขาในการตรวจ ดี เอ็น เอ ตลอดจนข้อสงสัยว่าจำเลยทั้งสองถูกทรมานและบังคับให้รับสารภาพ ขณะที่เดอะการ์เดียนสื่อดังของอังกฤษก็ออกมาโจมตีขั้นตอนการสืบสวนที่ไม่โปร่งใสอีกทั้งยังชี้ถึงความเป็นไปได้ที่ว่าจะเกี่ยวโยงกับครอบครัวที่มีอิทธิพลบนเกาะเต่าและเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
One News ตรงไปตรงมา